สรุปผลการดำเนินงานประจำเดือนกรกฎาคม 2568 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพยุห์ สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดศรีสะเกษ กระทรวงศึกษาธิการ วันพุธที่ 2 กรกฎาคม 2568 นางสุภักดิ์ หนองม่วงผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอพยุห์มอบหมายนางสาวคำมนนวลมณีครู เข้าร่วมพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเพื่อช่วยเหลือการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าพนักงาน วันพฤหัสบดีที่ 3 กรกฎาคม 2568 นายณัฐพงษ์ทองหล่อผู้อำนวยการสำนักงานสกร.ประจำจังหวัดศรีสะเกษและคณะตรวจสอบภายในลงพื้นที่ตรวจสอบภายในศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพยุห์ตามแผนการตรวจสอบภายใน Engagement Plan วันศุกร์ที่ 4 กรกฎาคม 2568 นางสุภักดิ์หนองม่วงผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอพยุห์มอบหมายนางสาวปวีณาแก้วกัญญาบรรณารักษ์ เข้าร่วมพิธีปิดโครงการฝึกอบรมจัดตั้งชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านณหอประชุมอำเภอพยุห์จังหวัดศรีสะเกษ ระหว่างวันที่ 7 ถึง 8 กรกฎาคม 2568 นางสุภักดิ์หนองม่วงผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอพยุห์พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรดำเนินการจัดโครงการอบรมอาสายุวกาชาดหลักสูตรพื้นฐานยุวกาชาดประจำภาคเรียนที่ 1 2568 รุ่นที่ 6602 สก318 วันพฤหัสบดีที่ 10 กรกฎาคม 2568 นางสุภักดิ์หนองม่วงผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอพยุห์มอบหมายคณะครูเข้าร่วมการจัดงานสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาณวัดสำโรง วันอาทิตย์ที่ 13 กรกฎาคม 2568 นางสุภักดิ์หนองม่วงผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอพยุห์มอบหมายคณะครูและบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาวันสำคัญของชาติไทยเนื่องในวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ วันพฤหัสบดีที่ 17 กรกฎาคม 2568 นางสุภักดิ์หนองม่วงผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอพยุห์มอบหมายคณะครูและบุคลากรจัดโครงการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงการปลูกผักริมรั้วตามแนวทางเกษตรอินทรีย์โดยมีสิบตำรวจโทสรพงษ์นามวงศ์เป็นวิทยากรให้ความรู้ในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน วันพุธที่ 23 กรกฎาคม 2568 นางสุภักดิ์หนองม่วงผู้อำนวยการสกร.ระดับอำเภอพยุห์มอบหมายนางสาวภกาทิพย์ทองหล่ำครูสกร.ระดับตำบลพรหมสวัสดิ์เข้าร่วมเป็นเกียรติประเมินหมู่บ้านเข้มแข็งณบ้านสำโรงตำบลพรหมสวัสดิ์อำเภอพยุห์ จังหวัดศรีสะเกษ วันพุธที่ 23 กรกฎาคม 2568 นางสุภักดิ์หนองม่วงผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพยุห์ดำเนินการประชุมประจำเดือนบุคลากรครั้งที่ 7 2568 เพื่อติดตามการดำเนินงานการวางแผนงานร่วมกันและประชุมประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา วันเสาร์ที่ 26 กรกฎาคม 2568 นางสุภักดิ์หนองม่วงผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพยุห์พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและร่วมสมทบบริจาคอาหารให้ผู้ประสบภัยจากกรณีการปะทะกันบริเวณชายแดนระหว่างไทยกัมพูชา วันอาทิตย์ที่ 27 กรกฎาคม 2568 นางสุภักดิ์หนองม่วงผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพยุห์พร้อมด้วยคณะครูร่วมแพ็คเครื่องอุปโภคบริโภคและจัดทำอาหารที่สกรประจำจังหวัดศรีสะเกษและนำเป็นกำลังใจให้กับศูนย์อพยพ วันพฤหัสบดีที่ 31 กรกฎาคม 2568 นางสุภักดิ์หนองม่วงผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอพยุห์มอบหมายคณะครูและบุคลากรนำนักศึกษาสกรระดับอำเภอพยุห์ลงนามถวายพระพรเนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอพยุห์ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ